หมอกยามเช้าปกคลุมหมู่บ้านเล็กในหุบเขา ขุนอินและขุนภพขี่ม้ากลับมาหลังสงคราม ถนนดินชื้นด้วยน้ำค้าง บ้านเรือนเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเด็กวิ่งเล่นหรือไก่ขัน ขุนอินลงจากม้า เดินไปที่บ้านของจันทรา หญิงสาวในชุดพื้นบ้านเปิดประตูด้วยใบหน้าซีดเผือด
ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกลับมาในคืนเดือนเพ็ญ
เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านของเรา
เธอหลุบตาลง มือกำชายผ้าแน่น
มันออกล่าอีกแล้ว เสือสมิง
กลางลานหมู่บ้าน ชาวบ้านเพียงไม่กี่คนแอบรวมตัวซุบซิบ ทุกสายตาหวาดระแวง จนกระทั่งผู้ใหญ่บุญเพ็งเดินออกมาชี้แจง
ตั้งแต่2 เดือนก่อน ทุกคืนเดือนเพ็ญจะมีคนหาย และศพที่เจอถูกฉีกขาดเหมือนสัตว์ร้ายขย้ำ
เสียงลมพัดกอไผ่ ดังเสียดแทรก เงาดำเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ตรงชายป่า ขุนอินเดินสำรวจรอบหมู่บ้านตอนกลางคืน ได้ยินเสียงสาวลึกลับเรียกชื่อเขาแผ่วเบา ก่อนเธอจะก้าวออกมาจากเงาไม้ แก้วกานดา หญิงสาวผู้รู้วิธีสะกดวิญญาณ
เสือสมิงไม่ใช่สัตว์ป่า มันเกิดจากคน
ใครกัน ใครทำกับหมู่บ้านเราเช่นนี้
มันคือคนที่ทุกคนไว้ใจ
ยามบ่ายในหมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงจักจั่นและสายลมพัดกอไผ่ ขุนอินเดินถือถังน้ำไปยังลำคลอง ช่วยชาวบ้านตักน้ำ ข้างๆมีแก้วกานดา เธอค่อยๆยื่นมือช่วยประคองถังน้ำของเขา สายตาแฝงความห่วงใยแก้วกานดายิ้มบางๆ
ไม่คิดว่าจะเห็นท่านกลับมาอีก ข้าเคยกลัวว่าจะไม่มีใครช่วยหมู่บ้านแล้ว
ต่อให้มีศึกใหญ่เพียงใด ข้าก็ต้องกลับมาปกป้องที่นี่ ปกป้องเจ้าและทุกคน
แสงแดดยามเย็นส่องผ่านกอไผ่ ตกลงบนใบหน้าของแก้วกานดาทำให้แววตาเธอสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนมีความลับบางอย่างที่ยังไม่พูดออกมา ตัดภาพไปอีกด้านหนึ่งของหมู่บ้าน ลมพัดแรงจนประตูไม้ของบ้านหลังหนึ่งกระแทกปัง วัวควายในคอกส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ และเสียงครืด ครืด ของเล็บยาวขูดผนังไม้ก็ดังขึ้นจากเงามืดใต้ถุนบ้าน เด็กชายคนหนึ่งแอบชะโงกดู ก่อนจะเห็นเงาดำเคลื่อนไหวรวดเร็ว ดวงตาสีทองวาบขึ้นในความมืดทำให้เขากรีดร้องลั่นและวิ่งหนี ชาวบ้านรวมตัวที่ลาน
เมื่อคืนไก่ข้าหายอีกแล้ว เหลือแต่ขนกับเลือดเต็มพื้น
มันกำลังเล่นกับเรา ไม่ฆ่าคน แต่ทำให้เรากลัว มันรู้ว่าเดือนเพ็ญใกล้ถึงแล้ว ขุนอินจับดาบแน่น ขณะที่แก้วการดาเลือบมองไปยังชายป่ามืดสนิท หมอกเริ่มลอยต่ำลงมาเหมือนเป็นสัญญาณเตือน แก้วการดา พึมพำ
มันกำลังเตือนพวกเราว่าคืนพรุ่งนี้จะเป็นคืนของมัน
จันทรา ขุนอิน และชาวบ้านอีกหลายคน จุดคบเพลิงเฝ้าป่า หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆ เสียงลมเสียดใบไผ่เหมือนเสียงกระซิบของวิญญาณ จู่ๆ เสียงคำรามสะเทือนป่าดังขึ้น เงาดำพุ่งผ่านสายตาไปอย่างรวดเร็ว ศพวัวที่ผูกไว้ล่อเสือถูกฉีกขาดในพริบตา ขุนพบยกหอกขึ้นเตรียมสู้ ขุนอินเล็งธนู ท่ามกลางความวุ่นวาย เงาดำกระโจนลงมากลางลาน แสงจันทร์ส่องให้เห็นร่าง ผู้ใหญ่บุญเพ็ง ร่างกายบิดงออย่างน่าสยดสยอง กระดูกดังกรอบแกรบ ดวงตากลายเป็นสีทอง เขี้ยวเสือโผล่ออกมา ผู้ใหญ่บุญเพ็งในเสียงสองชั้น
พวกเจ้าคืออาหารของข้า
เขาพุ่งเข้าข่วนชาวบ้านล้มลง เลือดสาด ชาวบ้านวิ่งหนีกระเจิง เสียงกรีดร้องดังก้องป่า ขุนอินและขุนพบโจมตีเสือสมิง แต่ร่างของมันเคลื่อนไหวรวดเร็วผิดมนุษย์ ขุนพบถูกฟาดจนล้ม เลือดไหลจากแขน ขุนอินแทงด้วยหอก แต่เสือสมิงสะบัดหอกออกอย่างง่ายดาย แก้วการดาปรากฏตัวพร้อมสายสิญจน์เธอพยายามร่ายคาถา แต่เสือสมิงพุ่งเข้ากัดจนไหล่เธอเต็มไปด้วยเลือด แก้วการดากัดฟัน
มันต้องถูกล่อเข้าวงสายสิญจน์
หมู่บ้านร่วมมือกันวางสายสิญจน์และเทียนปลุกเสก เสียงสวดมนต์ดัง สะท้อนทั่วป่าไผ่ ขุนอินวิ่งล่อเสือสมิงจนเข้าวงล้อม เมื่อเท้าเสือสมิงเหยียบวงศิลแสงสว่างวาบขึ้นทันที มันคำรามลั่น บิดร่าง ดิ้นรนพยายามหนี แต่การสะกดไม่ง่าย เสือสมิงกระโจนออกมา กัดชาวบ้านล้มตายอีกสองคน เลือดไหลนองพื้น กรีดร้องดังระงม ขุนพบแม้บาดเจ็บสาหัส แต่กระโดดเข้าล็อกคอเสือสมิง ขุนอินแทงหอกลงกลางแผ่นหลังมัน แก้วการดาใช้สายสิญจน์พันร่าง และท่องคาถาจนเสียงสั่น
กลับสู่ความมืดชั่วนิรันดร์
เสือสมิงส่งเสียงคำรามครั้งสุดท้าย ร่างมันค่อยๆอ่อนแรง ก่อนจะถูกลากไปฝังไว้ในบ่อศักดิ์สิทธิ์ ปิดผนึกด้วยแผ่นศิลาโบราณ และยันรอบด้าน เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านเงียบสงบ ท้องฟ้าสีทองอ่อนแผ่ลงบนทุ่งนา แต่ใต้ความสงบคือร่างชาวบ้านที่สละชีวิตเมื่อคืน จันทรากุมมือขุนอิน น้ำตาไหล แก้วการดาแม้บาดเจ็บหนัก แต่ยิ้มออก ขุนพบเหนื่อยหอบ
ในที่สุด ฝันร้ายก็จบลง
หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวา เสียงหัวเราะเด็กๆดังทั่วทุ่งนา กลางป่าไผ่ ยามค่ำคืน แสงจันทร์เต็มดวงส่องทุ่ง ไม่มีเสียงคำรามอีกต่อไป หมู่บ้านได้คืนความสงบสุขตลอดกาล